ทีนี้สมมุติว่าในกรณีที่ เรามี Data ไม่พอ เรามี Data ไม่พอหมายความว่าในงานบางอย่างคุณต้องการ Data ที่มันเป็นหลักแสนหรือหลัก หมื่นขึ้นไป นะครับ ตัว SQL Server เนี่ยมันก็เหมือนกับ provide หรือให้ฟังก์ชันหนึ่งที่ สามารถที่จะ generate เขาเรียกว่า sampling data ก็คือเป็น ข้อมูลที่มัน generate ขึ้นมาได้นะครับ กด ตรงที่มุมขวาบนนะครับ ที่ชื่อว่า sampling option
ทำไมอ่ะวิน
อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันมี Data เท่าไหร่นะ เราสามารถที่จะเลือก sampling ตัวที่จะ generate สมมติว่าต้องการให้มัน generate ข้อมูลอีก1,000 record นะครับ ไอ้ตรงนี้จันไม่แน่ใจว่าไอ้ stage per chart นี่มันหมายถึงอะไรแต่ส่วนใหญ่จันก็จะใช้เป็น default อย่างเงี้ย20นะครับ ลองไป search หาดูเนาะว่ามันหมายความว่าอะไร ให้เปลี่ยน sample เขาเป็น 1,000 ก็เหมือนกับว่า generate ข้อมูลอีกประมาณ 1,000 data 1,000 record
ไม่เลย
แต่ว่ามันเป็นการ generate ที่ไม่น่าจะมีคุณภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ถ้ามัน generate จริงๆเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการ generate ว่า attribute นี้ให้ generate เป็น type นี้อะไรอย่างเงี้ย มีรายละเอียดเยอะกว่านี้ กดโอเค มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย
แต่ไฟ
หรือมันอาจจะมีแต่เราไม่รู้ เพราะมันอาจจะเร็ว แต่ว่าดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่เราเผอิญในนี้มันไม่ได้บอกว่ามันมีกี่ record นะครับ เราก็เลยไม่รู้
ไม่ให้เขาไม่เลย ครั้งแรกที่เราได้ ไปดูบ่อยติดโปรแกรมเห็น
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือยัง แต่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละ เพราะมันไม่ได้ฟ้อง error อะไร
อืม
อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็อันนี้คือเป็นตัว sampling สร้าง generate sampling data ขึ้นมาหรือ sample data ขึ้นมา ปิดตรงนี้ไปนะครับ เรากลับมาดูที่ data mining ของเราต่อ
ไม่มีแอคเคาท์เลยเหรอ
เมื่อสร้าง data source view แล้ว ต่อไปก็ทำ mining structure ข้าม cube กับ dimension ไปนะครับ ไปที่ new mining structure คลิกขวาเลือก new mining structure next นะครับ เลือก option แรกก็คือ from existing relational database or data warehouse next ไปค่ะ ตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะเคยทำไปแล้วเมื่อวันอังคาร ให้เราเลือก time series ให้เราเลือก time series เป็นอัลกอริทึมในการพยากรณ์ data โดยดูจากข้อมูลในอดีตนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะว่าจะพูดยังไงดี มันดู data mining มีหลาย attribute ใช่ไหม แต่นี้มันดูแค่ attribute เดียว attribute เดียวที่คุณ attribute ที่คุณทำนายยกตัวอย่างเช่น คุณมี attribute ที่ชื่อว่ายอดขาย มันก็จะไปดูแค่ยอดขายในอดีตว่าเป็นเท่าไหร่ แต่มันไม่ดู attribute อื่นว่ามีคนขายเป็นเพศชายอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ดูอันอื่นเลยนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกัน ตัวพวก Poisson regression neural network น่าจะมีประสิทธิภาพดีกว่าในความรู้สึกของอาจารย์นะ หรือไม่อาจจะเหมาะกับ Data บางประเภทนะครับ Data บางประเภทอาจจะไม่ดีนะครับ
ไม่ใช่
เลือก time series แล้วเนาะ next
เอไม่
Select data source view ก็มีอยู่อันเดียวที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้ก็คือ sale by region กด next ไป
ที่ไม่
เช่นเดียวกันในนี้ก็จะมีข้อมูลตารางเดียวที่เป็น หมดเป็น training data ก็คือ case นะครับ ตรงนี้มันจะ default อยู่แล้วเป็น case คือเป็น training ข้อมูลใน V time series กด next ขั้นตอนถัดไปก็คือมาเลือกว่าอะไรเป็น input อะไรเป็น output ใช่ไหมจำได้ใช่ป่ะ คล้ายๆกันเนาะ ในนี้เราจะต้องกำหนด key ก่อน ปกติ เมื่อกี้อาจารย์ลืมทำอะไรไปเปล่าไปเปล่าวะ ปกติมันจะมี default อยู่แล้วว่าอันไหนเป็น key ใช่ไหม
ใช่
นะครับอาจารย์ขอ cancel นิดนึงนะ โอเคอาจารย์ลืมทำ set primary key ตรงนี้นะครับ กลับมาที่ตัว data source view ก่อน มารูปนี้นะครับ ให้คุณคลิกขวาที่ reporting date เลือก set local primary key set reporting date ให้เป็น local primary key ครับ มันก็จะมีลูกกุญแจปรากฏอยู่ใช่ไหม อ่ะต่อไปทำ mining structure ใหม่นะครับทำเมื่อสักครู่นี้ใหม่ เป็น time series นะครับ ตรงนี้เรื่อง algorithm เป็น time series นะครับ sale by region ตรงนี้เป็น case โอเค โดยปกติเห็นไหมมันจะ
อืม
ขึ้นเลยว่าอะไรเป็น primary key สำหรับตรงนี้ แล้วก็มันจะถูกติ๊กเป็น key เอาไว้นะ
ที่ตกอ่ะ
อืม